สวัสดีครับทุกท่าน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้พาดพิงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง คลิปอะไรนั้น ไปดูกันเลยครับ เฮ้ย หมอปลา เห็นว่าไปช่วยคนที่ศูนย์บำบัดยาเสพติด แล้วโดนแจ้งความกลับงั้นเหรอ <laughs> ใช่ ผมก็อุตส่าห์ทำดีแล้วนะ แต่เหมือนโดนกลั่นแกล้ง ก็บอกแล้วหมอปลาบารมีคุณยังไงก็สู้ผมไม่ได้หรอก ผมชวนให้มาเปิดรับบริจาค เพื่อมาสร้างองค์พญานาค คุณก็ไม่เอา แล้วคุณคิดว่าการเปิดรับบริจาคที่คุณทำอยู่นั้น มันถูกต้องแล้วเหรอ บักพวย อ้าว ทำไมจะไม่ถูกล่ะครับ มีคนบริจาคมา ผมก็เอาไปสร้างพญานาคนี่ไง กล้ากางบัญชีให้ดูไหมล่ะ บักพวย ทุกบาททุกสตางค์ที่เขาบริจาคมานั่นน่ะ รับบริจาคแต่ให้โอนเข้าบัญชีส่วนตัวนี่นะ บักคำพวยเอ้ย แล้วคุณเป็นอะไรมากเปล่า ไอ้หมอปลา คนอย่างคุณเนี่ยนะ เลี้ยงไม่เชื่องจริงๆ ขนาดคนที่มีพระคุณกับคุณ คุณยังเนรคุณเขาได้เลย กี่คนแล้วล่ะ ที่เขาเข้ามาช่วยเหลือคุณ แต่คุณกลับเนรคุณเขาน่ะ จนเขาต้องถอยห่าง ไม่อยากเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคุณแล้ว อย่าเยอะ อย่าเยอะ ไอ้หมอปลา ผมจะทำอะไรมันก็เรื่องของผม คุณไม่เกี่ยว คุณกับผมมันขาดกันไปแล้ว อย่ามายุ่งกับผมอีก อีกไม่นาน เวรกรรมก็จะตามสนองนะ บักคำพวยเอ้ย ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมและรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ